วัด เขตอภัยทานที่ควรจะสงบและปลอดภัยที่สุด แต่สำหรับพระบวชใหม่รูปหนึ่ง มันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดสยองของการเผชิญหน้ากับเงามืด สูงใหญ่ในหอไตร สู่เสียงกระซิบปริศนาที่ดังข้างหูในกุฏิยามวิกาล การมาเยือนของพวกเขาคือมาดีหรือมาร้ายกันแน่ ร่วมกันค้นหาคำตอบในรายการผีช่องแอร์ รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสเรื่องราวลี้ลับขนหัวลุกที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวในคืนนี้ เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองในช่วงที่ท่านบวชเรียนอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้เข้าใจว่า โลกของพระกับโลกของผี บางทีมันก็อยู่ใกล้ๆกัน สวัสดีครับหลวงพี่เอ็ม
เจริญพรโยม เจริญพรญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน
นมัสการครับหลวงพี่ เป็นเกียรติกับรายการเรามากๆเลยนะครับ ที่หลวงพี่เมตตามาเล่าเรื่องให้เราฟังกันในวันนี้
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกโยม อาตมาก็เป็นแฟนรายการคนหนึ่งเหมือนกันนะ เวลาว่างๆจากกิจของสงฆ์ก็ฟังอยู่เรื่อยๆ ไปได้ฟังตอนพระใหม่เจอรับน้องทำให้นึกถึงเรื่องเก่าๆ สมัยที่อาตมาบวชใหม่ๆได้ ก็เลยคิดว่าอยากจะนำมาแบ่งปันให้ญาติโยมได้ฟังกันบ้าง ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังก็แล้วกันนะ
สาธุครับ บรรยากาศมันต้องขลังมากๆแน่เลย ที่หลวงพี่จะเล่าวันนี้มีกี่เรื่องครับ
มีสองเรื่องสั้นๆโยม เป็นเหตุการณ์ที่เกิดต่อๆกันช่วงเวลาใกล้ๆกันเลย เป็นช่วงที่อาตมาเพิ่งจะบวชได้ไม่นาน ยังเป็นพระใหม่กำลังปรับตัวกับชีวิตในวัดอยู่เลย เรื่องแรกที่อาตมาจะเล่าเนี่ย ต้องย้อนกลับไปตอนที่อาตมาบวชได้ประมาณเดือนกว่าๆ ที่วัดป่าแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดนะโยม ตอนนั้นอาตมาก็ยังเป็นพระบวชใหม่ กำลังสนุกกับการศึกษาพระธรรมวินัย ท่องบทสวดมนต์ต่างๆชีวิตประจำวันของพระบวชใหม่คือตื่นมาทำวัดเช้า ออกบิณฑบาต กลับมาฉันเช้า แล้วช่วงสายๆก็จะมีการเรียนนักธรรมบ้าง หรือบางทีก็ทำกิจของสงฆ์ตามที่เจ้าอาวาสมอบหมายมาให้
ครับ
แล้ววัดที่อาตมาอยู่เนี่ยจะมีพระบวชใหม่รุ่นราวคราวเดียวกันอยู่หลายรูป มีเณรด้วย ก็จะสนิทสนมกันตามประสาคนวัยเดียวกัน มีอยู่วันหนึ่งหลังจากฉันเพลเสร็จแล้ว กิจของสงฆ์ในช่วงบ่ายก็จะว่างหน่อยส่วนใหญ่ก็จะแยกย้ายกันไปปฏิบัติธรรมที่กุฏิ ไม่ก็ไปศึกษาธรรมะเพิ่มที่ศาลาการประเรียน วันนั้นเนี่ย มีเณรรูปหนึ่งเพิ่งบวชเข้ามาใหม่ๆเลย อายุยังน้อยอยู่เลยโยม น่าจะสัก สิบสาม สิบสี่ ขวบได้ เณรแกเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนมาก แกมาชวนอาตมาว่า หลวงพี่ครับ ไปพระไตรปิฎกที่หอไตรกันไหมครับ
หอไตร
หอไตรของวัดที่อาตมาอยู่เนี่ยมันเป็นอาคารไม้สองชั้น สภาพค่อนข้างเก่าแล้วล่ะ ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในเขตวัดหน่อย บรรยากาศเงียบสงบมาก เหมาะแก่การศึกษาธรรมะ อาตมาก็เห็นว่าเป็นเรื่องดี ก็เลยตกลงไป แล้วก็พากันเดินไปที่หอไตร พอไปถึงหอไตรเราก็ขึ้นไปที่ชั้นสองกัน ซึ่งเป็นที่เก็บตู้พระไตรปิฎกที่แกะสลักลวดลายสวยงามมาก เราสองรูปก็ไปเลือกหนังสือธรรมะมาคนละเล่ม แล้วก็นั่งอ่านกันที่โต๊ะไม้ตัวยาวที่อยู่ริมหน้าต่าง บรรยากาศตอนนั้นดีมากนะโยม ลมพัดเย็นสบาย ได้ยินแต่เสียงนกร้องกับเสียงใบไม้ไหว มันสงบมากจริงๆ
นึกภาพตามแล้วร่มเย็นมากเลยครับหลวงพี่
อาตมาก็อ่านหนังสือไปเรื่อยๆ อ่านไปได้สักพักใหญ่ๆก็เริ่มจะง่วง อาจจะเพราะอากาศมันเย็นสบายเกินไป หรือเพราะเพิ่งฉันเพลมาก็ไม่รู้ หนังตามันหนักขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายอาตมาก็ฟุบหน้าลงกับโต๊ะ กะว่าจะงีบพักสายตาสักแป๊บหนึ่ง อาตมาก็ฟุบหลับไปในท่านั่งนั่นแหละโยม แล้วอาตมาก็ฝัน หรืออาจจะไม่ใช่ฝันก็ได้ ทุกวันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ในความรู้สึกกึ่งหลับกึ่งตื่นนั่นน่ะ อาตมาเห็น อาตมาเห็นว่าที่ปลายโต๊ะอีกด้านหนึ่ง ที่ตรงข้ามกับที่อาตมานั่งอยู่ มีใครคนหนึ่งมายืนอยู่ครับ
ครับครับ
อาตมาก็ไม่รู้เป็นใครหรอกโยม แต่ลักษณะที่เห็นคือ เป็นเงารูปร่างสูงโปร่งมากๆ สูงจนเกือบจะถึงขื่อของหอไตรเลย เป็นเงาสีดำๆ ควันทึบๆ มองไม่เห็นหน้าไม่เห็นตา แต่ที่แน่ๆอาตมารู้สึกได้คือ ผมเขายาวมาก ยาวลากพื้นเลย
เปรตเหรอครับหลวงพี่
อาตมาก็ไม่กล้าตัดสินแบบนั้นโยม แต่ลักษณะที่เห็นมันก็ตรงตามตำรา เขาไม่ได้ทำอะไรอาตมานะโยม ยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้น แล้วก็ค่อยๆก้มหน้าลงมามองดูที่อาตมา ความรู้สึกตอนนั้นอาตมาไม่ได้กลัวนะโยม แต่มันเป็นความรู้สึกแปลกใจมากกว่า สงสัยว่าเขาคือใคร เขามาทำอะไรที่นี่
ครับผม
อาตมาก็จ้องมองไปที่ร่างเงานั้นสักพัก ในใจก็พยายามจะนึกถึงบทสวดมนต์ แต่ก็นึกไม่ออกเลย เหมือนสมองมันว่างเปล่าไปหมด แล้วร่างเงานั้น เขาก็ก้มตัวต่ำลง ต่ำลงเรื่อยๆ จนหน้าของเขาเกือบจะมาชิดกับพื้นโต๊ะแล้ว แล้วเขาก็ ยื่นมือออกมา มือก็เป็นเงาดำๆเหมือนกัน ยื่นตรงมาที่หนังสือธรรมะที่อาตมาอ่านค้างไว้ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ แตะลงไปที่หนังสือเบาๆ แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆจางไป
ครับ
พอร่างเงานั้นหายไป อาตมาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา หัวใจเต้นแรงมาก อาตมาก็มองไปที่ปลายโต๊ะ แต่ไม่เห็นใคร บรรยากาศยังคงเงียบสงบเหมือนเดิม เณรก็ยังนั่งคงอ่านหนังสือของแกอยู่ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย อาตมาเลยคิดว่า หรือว่าเราจะฝันไป แต่พออาตมาก้มลงมองไปที่หนังสือธรรมะของอาตมา ที่อาตมาเปิดอ่านค้างไว้ หนังสือเล่มนั้น มันถูกปิดเรียบร้อย แล้วก็ถูกเลื่อนกลับไปวางซ้อนอยู่บนกองหนังสือที่อยู่ข้างๆ ในตำแหน่งเดิมของมันเป๊ะๆเลยโยม
ครับ
อาตมาไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยโยม เพราะอาตมาจำได้แม่นว่าก่อนจะฟุบหลับไป อาตมาเปิดหนังสือค้างไว้ แล้วตอนนี้มันกลับไปอยู่ที่เดิมของมันเอง อาตมาหันไปถามเณรที่นั่งอยู่ด้วยกันว่า เณร เมื่อกี้เณรได้มาปิดหนังสือให้หลวงพี่หรือเปล่า เณรจะทำหน้างงๆ ส่ายหัวแล้วก็ตอบว่า เปล่านะครับหลวงพี่ ผมเห็นหลวงพี่ฟุบหลับไป ผมเลยไม่อยากรบกวน นั่งอ่านของผมเงียบๆคนเดียว ตอนนั้นอาตมาขนลุกไปทั้งตัวเลยโยม อาตมาชวนเณรกลับกุฏิแล้วรีบเก็บข้าวของทันทีเลย เรื่องนี้อาตมาก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะ เก็บไว้คนเดียว มันเป็นเหมือนการทักทายครั้งแรก จากบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในวัดนั้น ซึ่งมันเหมือนเป็นการปูทางไปสู่เรื่องที่สอง ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วัน
ครับหลวงพี่แค่เรื่องแรกก็ขนลุกแล้วครับแล้วเรื่องที่สองเป็นยังไงต่อครับ
เรื่องที่สองเนี่ยเกิดขึ้นในคืนวันโกนโยม คือวันก่อนวันพระหนึ่งวัน ซึ่งปกติแล้วในคืนวันโกนเนี่ย ที่วัดจะมีญาติโยมที่ศรัทธา เขาจะมานอนค้างที่วัด เพื่อเตรียมตัวทำบุญใหญ่ในวันพระวันรุ่งขึ้น มาสวดมนต์ นั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมกัน บรรยากาศในวัดก็จะคึกคักกว่าปกติหน่อย
ครับผม
อาตมาคืนนั้นหลังจากที่อาตมาทำวัดเย็นเสร็จ แล้วก็มีกิจกรรมปฏิบัติธรรมเป็นการนำญาติโยมนั่งสมาธิแผ่เมตตากันที่ศาลาใหญ่ เรียบร้อยแล้วอาตมาก็กลับมาที่กุฏิเพื่อจะเข้าจำวัด
กุฏิของอาตมาเนี่ยจะเป็นกุฏิเดี่ยวหลังเล็กๆยกพื้นสูง คืนนั้นอาตมารู้สึกค่อนข้างเพลียนะโยม เพราะตอนกลางวันไปช่วยญาติโยมจัดเตรียมสถานที่สำหรับงานวันพระกันทั้งวัน
ครับ
พอกลับมาถึงกุฏิอาตมาเลยไม่ได้ทำอะไรมาก กะว่าจะสวดมนต์อีกนิดหน่อยแล้วจะจะจำวัดเลย แต่ก่อนจะนอนอาตมาก็หยิบมือถือขึ้นมา สมัยนั้นก็เริ่มจะมีสมาร์ทโฟนใช้กันแล้วนะโยม อาตมาก็กะว่าจะตั้งนาฬิกาปลุกสำหรับตื่นมาทำวัดเช้าตอนตีสี่ แต่พอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็เห็นว่าแบตมันใกล้จะหมดแล้ว เหลืออยู่แค่ขีดเดียว อาตมาเลยต้องลุกไปเสียบสายชาร์จ ปลั๊กไฟในกุฏิของอาตมาเนี่ยมันจะอยู่ตรงผนังด้านหัวนอนพอดี อาตมาก็เอื้อมมือไปเสียบปลั๊กตามปกติ แต่ในจังหวะที่หัวชาร์จมันกำลังจะเสียบเข้ากับเต้ารับนั่นแหละโยม ไฟมันช็อตอาตมาครับโยม ช็อตแรงมาก จนตัวอาตมากระตุกสะดุ้งโหยงเลย
โอ้ อันตรายมากเลยครับหลวงพี่
มันช็อตจนรู้สึกชาไปทั้งแขนเลย อาตมาก็ตกใจนะ คิดว่าปลั๊กไฟมันน่าจะเก่ามากแล้ว ไฟมันคงจะรั่ว ก็เลยจะลองเสียบใหม่อีกที แต่อาตมาก็ยังไม่ทันได้เสียบเลยโยม จู่ๆอาตมาก็ได้ยินเสียง เป็นเสียง เป็นเสียงผู้หญิงแก่ๆ เสียงแหบๆ มากระซิบที่ข้างหูอาตมาเลย เสียงมันชัดมาก เหมือนมายืนอยู่ข้างๆเลยโยม เขากระซิบว่า พอได้แล้ว ไม่ต้องชาร์จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ ยายจะมาหา
อะไรนะครับหลวงพี่
อาตมาได้ยินแบบนั้นเลยโยม พอได้แล้ว ไม่ต้องชาร์จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ ยายจะมาหา พอสิ้นเสียงกระซิบนั้น อาตมาหันไปตามทิศทางของเสียง แต่ในกุฏิไม่มีใครนอกจากอาตมาคนเดียว
อืมอืม
ความกลัวมันแล่นไปทั่วร่างอาตมาเลยโยม นี่มันอะไรกัน เสียงใคร มาจากไหน แล้วคำว่าพรุ่งนี้ยายจะมาหา หมายความว่ายังไง อาตมารีบตั้งสติ แล้วก็พยายามนึกทบทวน ว่าเสียงผู้หญิงแก่ๆแหบๆแบบนี้ มันคุ้นๆนะ เหมือนเคยได้ยินที่ไหน แล้วอาตมาก็นึกออก เสียงมันเหมือนกับ เสียงคุณทวดของอาตมาครับ
โอ้ยขนลุกเลยหลวงพี่
คุณทวดของอาตมาท่านเสียไปเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีก่อนที่อาตมาจะบวช ท่านเลี้ยงอาตมามาตั้งแต่เด็กๆ อาตมาเลยสนิทกับท่านมาก แล้วเสียงของท่านตอนที่ท่านแก่มากๆก่อนจะเสีย ก็จะเป็นเสียงแหบๆแบบนี้เลยโยม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันครับหลวงพี่กับที่ท่านบอกว่าพรุ่งนี้จะมาหา
อาตมาก็สงสัยเหมือนกันโยม ตอนนั้นใจมันก็คิดไปต่างๆ นานา หรือว่าการที่อาตมาบวช ผลบุญมันส่งไปถึงท่าน แล้วท่านจะมารับส่วนบุญส่วนกุศล หรือว่าท่านจะมารับอาตมาไปอยู่ด้วย คืนนั้นอาตมานอนไม่หลับเลยโยม นั่งสวดมนต์แผ่เมตตาไปให้ท่านจนถึงเช้าเลย
ครับ
พอถึงตอนเช้า ซึ่งก็คือวันพระ อาตมาก็ไปทำวัดเช้าตามปกติ แต่ในใจก็ยังตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ตลอดเวลา คอยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ก็ไม่มี จนกระทั่งถึงช่วงสายๆ หลังจากฉันเช้าเสร็จแล้ว ก็จะมีญาติโยมที่มาทำบุญ ทยอยกันมาถวายสังฆทานที่ศาลา อาตมากับพระรูปอื่นๆ ก็จะไปนั่งเรียงกันเป็นแถวที่บนศาลา เพื่อรอรับสังฆทานจากญาติโยม ญาติโยมก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆ อาตมาก็ให้พรไปตามปกติ จนมีครอบครัวหนึ่งเดินเข้ามา เป็นครอบครัวของอาตมาเอง
ครับ
พ่อกับแม่ของอาตมา แล้วก็ญาติญาติเดินทางมาทำบุญที่วัดพอดี ซึ่งอาตมาก็ไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนว่าพวกเขาจะมา อาตมาก็ดีใจนะ ที่เจอครอบครัว แต่ก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วมันเกี่ยวกับที่คุณทวดมาบอกเมื่อคืนยังไง หลังจากที่พ่อกับแม่ถวายสังฆทานให้อาตมาเสร็จแล้ว แม่ก็พูดขึ้นมาว่า หลวงพี่เอ็ม วันนี้แม่เอาของโปรดของทวดมาทำบุญให้ด้วยนะ แล้วก็เอารูปของทวดมาด้วย ฝากหลวงพี่ช่วยแผ่เมตตาให้ทวดเขาเยอะๆนะ พูดจบ แม่ก็ยื่นรูปถ่ายใบหนึ่งมาให้อาตมาดู
ครับ
มันเป็นรูปถ่ายขาวดำของคุณทวด คุณทวดกำลังยิ้มอย่างมีความสุข วินาทีที่อาตมาเห็นรูปนั้น อาตมาก็เข้าใจเลยโยม พรุ่งนี้ยายจะมาหา ที่ท่านมาบอกอาตมาเมื่อคืน ท่านไม่ได้จะมาในรูปแบบของวิญญาณที่น่ากลัว แต่ท่านจะมาพร้อมกับครอบครัวของอาตมา ท่านจะมาในรูปแบบของความทรงจำและความคิดถึง เพื่อมารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่อาตมาตั้งใจบวชให้ท่านนี่เอง
โอ้โฮ หลวงพี่ครับ ผมนี่ขนลุก แต่มันเป็นความขนลุกที่แบบตื้นตันมากๆเลยครับ
ตอนนั้นอาตมาน้ำตาซึมเลยนะ มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกจริงๆ ความกลัวทั้งหมดที่เคยมีเมื่อคืน มันหายไปหมดเลย เหลือแต่ความรู้สึกอิ่มใจ และเข้าใจแล้วว่า การบวชเรียนของเรา มันไม่ได้สูญเปล่า มันสามารถส่งไปถึงคนที่เรารัก ที่เขาจากไปแล้วได้จริงๆ
เป็นเรื่องที่งดงามมากเลยครับหลวงพี่ มุมมองของผมที่มีต่อเรื่องผีสางเปลี่ยนไปเลยครับ บางทีการมาของท่านก็อาจจะไม่ได้มาร้าย แต่มาเพื่อแสดงความรัก เพื่อแสดงความคิดถึงก็เป็นได้
ถูกต้องแล้วโยม โลกของวิญญาณมันก็ซับซ้อนเหมือนโลกของมนุษย์เรานี่แหละ มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป สิ่งสำคัญคือเราต้องมีสติ และปัญญาในการพิจารณา และที่สำคัญที่สุดคือ การมีเมตตาให้กับทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าเขาจะเป็นคน เป็นสัตว์ หรือเป็นวิญญาณก็ตาม
สาธุครับหลวงพี่ เป็นข้อคิดที่ดีและลึกซึ้งมากๆเลยครับ วันนี้ต้องกราบขอบคุณหลวงพี่เอ็มเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่มาเมตตาเล่าประสบการณ์อันทรงคุณค่าสองเรื่องนี้ให้พวกเราฟัง
เจริญพรโยม
เอาล่ะครับผู้ฟังสำหรับค่ำคืนนี้เวลาของรายการผีช่องแอร์ก็หมดลงแล้ว หวังว่าเรื่องราวจากหลวงพี่เอ็มจะทำให้ผู้ฟังได้ข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา และเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ผมและผีช่องแอร์ต้องขอลาไปก่อน ขอให้บุญรักษาธรรมคุ้มครอง สวัสดีครับ